โมจ๋า
จ้า
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ดูแบบว่ามีความสุขชีวิตมีความสุข happy enjoy
Happy มากค่ะ
ค่ะยังไงคะ
แค่นี้เลยเหรอ
อ้าว
ขอยาวกว่านี้นิดนึงขอยาว
แม่เบี้ย
happy ยังไงบ้างทำอะไรยังไง
happy ยังไง
Happy ยังไงบ้างชีวิตณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเออ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่ผ่านมา
ดีค่ะ หลังจากที่กระแสเรตติ้งแม่เบี้ยออกไปก็ภูมิใจมาก ภูมิใจแทนนักแสดงทุกคนแทนพี่เอ แทนทีมงานนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดละครอีกสองเรื่องแล้วก็กำลังเตรียมตัวอยู่ fitting เพลิงกินรีกับเอ่อถ่ายหมอลำซัมเมอร์ค่ะ
ตกใจนึกว่าจะเปิดตัวแฟน แฟนยังคนคนเก่า
แฟนก็มีจ้า
ยังยังยังเป็น คนดีคนเดิมอยู่ไหม คนเดิมไหมคะ
ไม่ใช่พลอยค่ะพลอยนี่โมเลิกเป็นเป็นปีแล้ว
อ๋อ
กับพลอยโมเลิกตอนก่อนที่จะโควิด แล้วก็ออกงานอีเวนต์ไม่ได้ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่โมพูดไปคือโมระหองระแหงกันใช่ไหมคะ
อ่า
หลังจากนั้นมันเป็นการพูดคุยกันสองคนแล้วก็เลิกกันเงียบๆ
ค่ะ
โมก็ไม่ได้อะไร แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันและเปิดร้านอาหารด้วยกันก็คือเนื้อแอนเนย
อ่า
ซึ่งเราคุยกันแล้วว่าการเป็นเพื่อนของเราอ่ะทำธุรกิจได้ใช่ไหม ถ้าทำได้ก็โอเค
อืม
ต่างคนต่างแยกแยะได้ก็โอเค เราก็บอกเขาว่าเราก็ก็ก็มีใหม่เหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าโมคบคนนี้หลังจากสองเดือนไปแล้วที่โมเลิกกับพลอยคนนี้ถึงจะเข้ามา
อ๋อไม่ได้ซ้อนเซิร์นอะไร
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีสอน
แล้วมันมีโอกาสได้เจอกันพร้อมหน้าสามคนเลยไงปฏิกิริยามันก็คือปกติเลยเหรอ
ก็คือเราแสดงความมารยาทไม่ให้เขาเจอกันดีกว่า
ยังเป็น
แต่ไม่มีใครมีปัญหากับใครค่ะ
ยังเป็นสาวหล่อเหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะ
สาวหล่อเหมือนเดิมไหมคนใหม่
เหมือนเดิมค่ะ
อ่า เขา move on เร็วไปหรือเปล่าเขามาคุยยังไง
คือโมไม่ได้ move on เร็วหรอกแต่โมแค่ยอมรับความจริงอะไรได้ง่าย แล้วพอดีคนเนี้ยโมเจอในกองถ่ายพอดีเขาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอยู่ในกองแม่เบี้ยนี่แหละ ก็เลย
รักเกิดในกองถ่ายเหรอ
เขาจีบฉัน เขาจีบฉัน
เขาจีบเหรอรักเกิดในกองถ่ายใช่ไหม
เขาจีบ ฮะ
รักเกิดในกองถ่ายใช่ไหม
ประมาณนั้น แต่ว่าเขาจีบฉันฉันก็ได้เข้าหาก่อน
ไม่แล้วเขาเขารู้ได้ไงว่าเราโสดแล้วเราเลิกกับพลอยแล้วถึงแบบกล้ามาจีบเรา
เขาบอกว่าเขาอะคอยดูไอจีเราตลอดเวลา
อ๋อเขาเล็งเราไว้แล้ว
ตอนที่เขารู้ว่าเรายังไม่เลิกกับพลอยเขาก็ไม่เข้ามาเขาว่าอย่างงี้ค่ะ
อันนี้คือกองถ่ายเรื่องอะไรแม่เบี้ยเป็นช่วยผู้กำกับถูกไหม
ผู้ช่วยผู้กำกับ
อ๋อช่วยเลย
เออ
ผู้ช่วยผู้กำกับ
อ๋อ
ครั้งนี้จะแต่งอีกไหม
เออ
ไม่คิด
จะแต่งอีกไหมจะแต่งอีกไหม
ยังไม่คิด ยังไม่คิดค่ะ
อ๋อ
แล้วคนนี้ทำไมเราถึงเปิดใจแบบว่าเออคบกับเขาต่อเลยละกันไม่พักละ
เขาเป็นคนดีเป็นคนทำงานเป็นคนขยันซึ่ง พูดคุยกันแล้ว passion อุ้ยโทษค่ะ passion มันเข้ากันง่ายแล้วก็ นิสัยต่างๆอะไรอยู่ด้วยกัน โมคบเขามาปีกว่าโมยังไม่เคยทะเลาะกับเขาเลย
อ่ะอย่างตอนที่เขาเป็นผู้ช่วยกำกับมันมีปัญหากับการที่ กับ acting ลงมา
ไม่มีไม่มีเป็นอย่างนี้คือโมจะบอกเขาเลยว่า ถ้าเกิดว่าจะคุยกับเรา แล้ว รับงานละคร ไม่มีเวลาว่างเผื่อเราก็คือเลิกกันเลย
อ๋อ
มันไม่ได้ไง
เออ
แต่พอดีว่าเขาจัดการบริหารของเขาได้ก็เลยโอเค
แต่แสดงว่าอย่างบทบาทของโมนี่มันจะต้องมีแบบว่า love scene หรือว่ามีแบบ
เซ็กซี่
เซ็กซี่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ติด
อย่างแม่เบี้ยตอนที่โมเล่นน่ะเขาก็เป็นคนบีฟ ก็ไม่ติดค่ะเขาแยกแยะได้
อ๋อเป็นคนเป็นคนออก acting ให้เราว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เลยเหรอ
ประมาณนั้นเขาเป็นคนบีฟไงเป็นผู้ช่วย
เออ
แต่ว่าเขาชอบเขาชอบเราที่ character โอ๊ย
มันก็สวยจริงอ่ะ
เขาชอบเขาชอบเราที่ character เราด้วยถูกไหมความเซ็กซี่ของเรา เคยถามเขาไหมเขาชอบเราเพราะอะไร
นั่นน่ะสิ
เอา เอา
เขาบอกเขาบอกว่า ชอบเพราะอะไรอ่ะ เขาก็เอออะไรอย่างเงี้ย
นี่เหรอคนนี้เหรอคนนี้เหรอ
โยนโยนไม่ต้องหันกล้อง
เกลียดกันเลย
ไม่ไม่
เกลียดกันเลยนะ เรื่องนี้เหรอ
ไม่ต้องหันกล้องหันมาทางนี้ก่อน
ก็เมื่อกี้ถามไปชอบเพราะอะไรเขาตอบว่าอะไรอ่ะ
ฉันสวยอ่ะ
เออ
ฉันเป็นคนดีนะฉันเป็นคนดี
กับกับความรักครั้งนี้โมคาดหวังไว้ยังไงบ้าง
ก็บอกเขาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเรา
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
เคยบอกเขาแล้วว่าถ้าเกิดเราคบกันแล้ววันหนึ่งต้องเลิกกันก็คือจะไม่คบใครแล้วคราวนี้โมจะคุยไปเรื่อยแล้ว
อ๋อ
ไม่คบเป็นแฟนแล้วไม่เอาแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
แก่แล้วพี่
สะเทือนใจ
อายุเยอะแล้วถ้าเกิดเราเจอคนที่อยู่กับเราไม่ได้แล้วจริงๆก็คือไม่เอาแล้วอยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่กับน้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
มึงก็มึง อ่ะแล้วพอบอกเขาไปงี้เขาว่ายังไง
ฮะ
เขาว่ายังไงพอเราบอกเจตจำนงเราไป
เขาบอกโอ๊ยเหตุการณ์แบบนั้นไม่เกิดขึ้นกับชีวิตโมหรอก
มันอยู่ใน YouTube นะ อันนี้มันอยู่ใน YouTube นะที่เราพูดเนี่ย
อะไรนะ
ที่เราพูดเนี่ยมันอยู่ใน YouTube นะ
ได้ได้ได้
โมขออนุญาตถามนะ
ได้ได้เจอแม่แล้ว
เออ
เจอแม่แล้วด้วยเหรอ
เออขออนุญาตถามผมเราเป็นอะไรมาสะบัดผมเราเป็นอะไร
เป็นคนสวย
จบไหม มึงจบไหม มึงจบไหม
อ่ะอย่างเรื่องแต่งงานอะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งมันลงล็อกแล้วเขาใช่จริงๆเงี้ยโมคิดจะอยากแบบแต่งงานแบบ
โอ๊ย
อันนี้คือแฟนคนสุดท้ายใช่ไหมเราอยากแต่งงานเลยนะ
เออ
คนเนี้ย
โมจะต้องให้ที่บ้านยอมรับให้ได้ทุกคนถึงจะแต่ง ไม่งั้นไม่แต่ง
อ่ะแล้วแม่เราว่ายังไงพอเขาเจอแม่แล้วไง
คุณแม่ก็เจอแบบ คือช่วงนี้มันเป็นโควิดอ่ะ คุณแม่ก็ไม่ค่อยให้ใครเข้าบ้าน แต่ก็มีมีมาหน้าบ้าน ก็รู้ว่าไปถ่ายรายการด้วยกัน รู้ว่าไปไหนมาไหนด้วยกันเท่าเท่านั้นค่ะ แต่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ช่วงนี้เนาะ มันก็ลำบากนิดนึงเข้าใจ
เคยคิดไหมว่านี่คือแฟนคนสุดท้ายของเราที่เราพูดไว้เราอยากแต่งงานนะถ้ามันจะมี
ก็ถ้าเลิกคนนี้ก็คือ ไปเรื่อยแล้วไม่คบแล้ว
อย่างโมกับเรื่องพวกแบบกฎหมายที่เขาจะมีการแบบว่ากำลังตอนนี้กำลังจะมีการพิจารณาใหม่สมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ย
สมรสสมรสสมรส
โมโมได้ติดตามบ้างไหมลูกว่าแบบว่าเออถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปได้เรื่องด้านกฎหมายเราก็ถ้าเราก็อยากใช้สิทธิ์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องทะเบียนสมรสไม่ได้ติดตาม แต่ว่าเรื่องเรื่องที่โมติดตามคือเรื่องการมีบุตร
อืม
ท้องเอง
อ่า
ลูกเกิดมาอย่างถูกกฎหมาย อันนั้นเอา แต่ว่าทะเบียนก็
เฉย
แสดงว่าในอนาคตโมก็อยากมีเนาะมีลูก
ใช่ถ้าเกิดว่าการมีลูกบุญธรรมโดยที่ผสมเองแล้วเราท้องเองหรืออะไรมันถูกกฎหมายขึ้นมา จะทำเลยค่ะ มีเลย
คือเราเล็งไว้ไหมว่าพ่อพ่อพ่อพันธุ์ของเราจะเป็นชาติไหนชาติไทยหรือชาติอะไร
ก็ถ้าลงหลักปักฐานแล้วเราก็เอาน้ำเชื้อฝั่งบ้านแฟนซะก็จบ
อ๋อเหรอ
อ่าไม่ต้องซื้อ
อ่ะแล้วใครท้องอ่ะท้องหรือเราจะท้อง
ฉันท้องไงก็เอาฝั่งเอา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 น้ำเชื้อฝั่งบ้านเขาเอาไข่
เออ
อ๋
เราไง
อ่า
อ
อ่า
ไม่แต่ว่าด้วยอายุอานามอะไรเงี้ยเรามีการเช็คกับคุณหมอไหมว่า
ปีหน้าปีหน้าฝากไข่แล้ว
ร่างกายเราพร้อม อ๋อ
ฝากไว้ก่อน
เขารู้เขารู้ไหมเนี่ยสิ่งที่เราพูดมาว่าเราจะ
กะ
เขารู้เขาเป็นคนจ่ายเงิน
ฝากไข่ มันรู้อย่างนี้เหรอ
โม
ไม่
แสดงว่า
โมปีหน้าคือจอง
สวยอีกแล้ว
ปีหน้าคือจองคิวฝากไข่แล้ว
จองแล้วคุยกับโรงพยาบาลพระรามเก้าเรียบร้อยแล้ว
โอ้พี่เราขวัญเลย
เออ ไม่แล้วอันนี้คือค่านอกจากค่าใช้จ่ายแล้วอะไรเงี้ยความพร้อมของเราคุณหมอมีให้เราเตรียมตัวยังไงบ้างลูก
ก็เดี๋ยวต้องไปเช็คร่างกายต้นปีหน้าอีกทีนึงอะค่ะ แล้วก็ดูสภาพร่างกายอีกทีตอนนั้นเพราะโมเป็นช็อกโกแลตซีสต์ด้วย
แสดงว่าโมวางแผนไว้แล้วว่าจะมีอายุเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
กะว่าไม่เกินสามแปดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโมดูกฎหมายด้วย ไม่ไม่อยากให้เกิดมาแล้วแบบ
อ่า มีปัญหา
กฎหมายไม่รองรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามีไม่ได้ก็ก็ไม่ซีเรียสถ้ากฎหมายบ้านเราไม่รองรับนะคะ
โมอยากฝากบอกอะไรถึงคนดูไหมที่เขาแบบตอนเนี้ยหลายคนอิจฉาเราแล้วว่าแบบ
สวย
โมสวยเหลือเกิน
สะบัดผมอีกที
สะบัดผมหน่อยทีนึง
สะบัดผมหน่อยเราสวย
เออ
คืออย่างนี้ค่ะ โมบอกแค่ว่าคือจริงๆอ่ะ
อ่า
คนเรามันก็ไม่ได้เจอความรักที่สวยงามเสมอไปหรอก
อืม
ก็ถ้าตอนนี้มันเป็นโอกาสของโมก็ให้โมได้เจอบ้างเออก็แค่นั้นอะไรถ้าโมเจอความรักที่ดีโมหยุดตั้งนานแล้ว
อ่า เออ
โมไม่เลิกหรอกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วกับคนนี้ล่ะคะ
ก็ดีตอนนี้ดี
อ่า
อ่า ถ้าอนาคตเขาดีเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
เอ
แต่เขาก็ดีเนอะดูเขายิ้มตลอดเลยอะ
อ
โอเค
น่ารักเราเป็นลูกครึ่งฮ่องกงไทย
ไม่แสดงว่า แสดงว่าเขานิสัยรวยใช่ไหม
อะไรนะ
นิสัยรวย
สายเปย์ไหม
ก็ไม่ขนาดนั้น
เรามีพิรุธนะ
ฉันไม่ชอบคนรวยปกติฉันมีแฟนฉันเป็นคนเปย์
อ๋อ อ่ะโอเคค่ะ
โมซับหน้าก่อนซับหน้าก่อนซับหน้าก่อนแก้ซับ